สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พี่พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะน้องมีพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะคะ พี่ๆมาบริการพี่ๆนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆจ๋าแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ หรือว่าพี่ๆสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม ค่ะพี่ๆ หรือว่าสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ พี่ๆสามารถใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตามรูปภาพนี้ได้เลยก็สามารถ แอด ไอ ดี อ่า แอดไลน์ นะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยแบ่งปันพระเครื่องกันได้เหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆมาบังมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ สวยถูกใจนะคะ ชอบรายการไหนทักทายโทรติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าถ้าหนูจำไม่ผิด อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า นะคะ สามสิบเก้า กับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดรายการแรกก่อนเลยละกันค่ะ พี่ๆจ๋าหนูไม่แน่ใจนะ ขออนุญาตขึ้นเป็นสายกรุพระเนื้อชินละกันพี่ๆนะคะ เป็น เป็นพิมพ์ลีลาแต่หนูชอบ ไม่แน่ใจเขาเรียกพระอัฏฐารสหรือเปล่านะ แม่ค้าหาความรู้เพิ่มเติมเพราะว่านะคะ ก็เนาะมี มีเวลาก็จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆจ๋ารายการแรกค่ะ พี่ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสายพระเนื้อชินนะคะ เป็นพระกุเนื้อชินแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็บริเวณอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆพิมพ์ลีลา แต่องค์นี้ไข่ขาวๆเก่ามากค่ะพี่นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ สายพระเนื้อชินต้องจัดเลยนะคะ ในรายการแรกน้องขอในราคา สามร้อย บาทเป็นรายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สองนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองค่ะ พี่ๆท่านจะเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่ๆนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อคุณแม่ชีบุญเรือนลมดำเก่าๆ พิมพ์ใบหน้าชัดสวยนะคะ พี่ๆจ๋าตรงบุญเติมค่ะพี่ๆลักษณะท่านเลี่ยมเก่าๆมาเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะหล่อแม่ชีองค์นี้นะคะ ปกติหนูจะเคยเห็นแต่พระผงเนาะ แต่องค์เนี้ยคุณแม่ชีได้หล่อลมดำมา พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขอในราคา สองร้อย บาทเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆนะคะ เป็นรายการที่สอง แล้วก็ไปกันต่อค่ะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อที่รายการไหนดีพี่ๆหนูไม่แน่ใจนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นชฎาด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋านะคะรู้จักแต่เนื้อว่านนะเก่ามากองค์นี้ได้ติดเหมามาพี่ดูเนื้อไข่ขาวๆใบหน้าชัดสวยนะคะดูเส้นจีวรค่ะพี่ๆจ๋า นะคะเลี่ยมเก่ามากค่ะพี่ๆแล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะพี่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวนะพี่ๆกล้องไม่ค่อยโฟกัสต้องกราบขออภัยนะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยน้องยินดีให้บริการในรายการที่สามขอในราคาสามร้อยบาท ขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆแล้วก็ต่อไปรายการที่สี่ท่านจะเป็นหล่อหลวงพ่อทานะคะเป็นหล่อพิมพ์ สวยๆนะคะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ๆด้านหลังก็จะมี มียันมีอักขระแบบนี้นะน่าจะเป็นยันพี่จ๋าเลี่ยมเก่าๆสวยองค์นี้หล่อสวยมาก นะคะสายหลวงพ่อทาค่ะพี่ๆน้องเปให้แบ่งปันเลยนะคะเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่จ๋าขอในราคาสองร้อยบาท นะคะขอในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สี่ ต่อไปนะคะรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าปู่ภู นะคะได้ชุดนี้มาเป็นสมเด็จหลวงพ่อปู่ภูนะคะมีเขาเรียกอะไรอะมีอุด้านข้างหรือเปล่าเก่าๆเลยพี่ๆนะคะมีเนี่ย พิมพ์ลึกสวยนะพี่จ๋านะสมเด็จหลวงพ่อปู่ภูค่ะพี่นะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะนะน้องขอในราคาสามร้อยบาทนะคะน้องขอเปิดในราคาสามร้อยบาทหลวงพ่อปู่ภูวัดอินองค์นี้รายการที่ห้า ต่อไปนะคะต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆเจ้าของบอกมาว่าท่านเป็นเนื้อสำริดนะคะเป็นพระบูชาสามารถตั้งหน้ารถได้นะพี่ๆจ๋านะคะองค์ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะพี่นะคะเขาบอกมาว่าเป็นเนื้อสำริดเงินหรือเปล่าแต่ชอบนะ ไม่เคยได้มาเลยค่ะพี่หล่อพระเขาเรียกอะไรอะพระพุทธเหรอพี่ๆถ้าหนูเรียกผิดก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ๆในราคา สามร้อยบาทนะคะในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆโอ้โหราคานี้แบ่งปัน แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะในรายการที่หกค่ะ นะคะในรายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะองค์นี้หนูไม่ค่อยเคยได้สายหลวงพ่อปู่หมุนเลยค่ะพี่แต่ว่าจะได้เป็นพระกิ่งองค์นี้นะคะเป็นเลี่ยมตลับจิวเวลรี่นะคะท่านเป็นรูปหล่อพระกิ่งออกเนื้อเงินพิมพ์ สวยๆดูฐานฐานบัวเขาเรียกฐานบัวไหมพี่ๆนะคะท่านมีชื่อว่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ๆ เอฟ ซี เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยค่ะพี่สวยมาก นะคะพระกิ่งหลวงพ่อปู่หมุนวัดบ้านจานองค์นี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ถ้าไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ด นะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่พี่รายการต่อไป นะคะรายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่แปด นะคะ รายการที่แปดขออนุญาตโอ้โห ชุดนี้เหมามาสวยๆสวยของแม่ค้านะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม หนูไม่แน่ใจหนองโพหรือหนองหลวง แม่ค้าก็ชอบจำสลับกันก็ต้องกราบขออภัยแต่องค์นี้เก่าสวยนะคะไม่แน่ใจนะเนื้ออะไรอ่ะพี่ๆฐานสูงไหมพี่ๆจ๋า นะคะฐานสูงไหมเอ่ย พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวนะไม่ส่องจะชัดกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆน้องขอในราคาเอาเท่าไหร่ดีแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ในราคา สามร้อยห้าสิบบาท นะคะขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่แปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่แปดแล้วก็ต่อไปรายการที่เก้า ขออนุญาตเป็นพระสมเด็จแต่ว่าองค์นี้จะเป็นหลังตรยางนะคะสายกรุบางขุนพรหมเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะสายบางขุนพรหมมีคราบเก่าแต่เนื้อพิมพ์สวยแบบเก่าๆนะคะพี่ๆเป็นด้านหลังเป็นหลังตรยาง นะคะสายบางขุนพรหมองค์นี้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะนะน้องเปให้เลยในราคาสามร้อยบาทนะคะในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่เก้าค่ะ นะคะเป็นรายการที่เก้าต่อไป นะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ สิบนะคะเป็นหล่อเตารีดค่ะพี่ๆแต่ว่าองค์นี้ท่านจะ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำเดี๋ยวน้องจะพยายามส่องให้ชมช้าๆชัดๆพี่ดูเส้นจีวรค่ะพี่จ๋านะคะดูฐานบัวค่ะพี่ๆใบหน้าชัดสวยนะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหล่อเตารีดท่านจะเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะใต้ฐานเหมือนจะมีแบบรอยแต่งตะไบ นะคะฐานบัวเส้นจีวรชัดสวยมากองค์นี้น้องขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ พี่ พี เอฟ ซี นะคะปั๊มซ้ำเปลือยสวยๆนะคะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบเอ็ด หนุ่มไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่ๆว่า ท่านเรียกว่าพิมพ์อะไรน้องก็ น้องก็รู้จักแต่สมเด็จแต่หนูชอบมากพี่องค์นี้พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ค่ะพี่พี่จ๋าเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยมากๆตลับจิวเวลรี่ตลับทองแบบนี้นะคะพี่พี่จ๋านะคะพิมพ์เนื้อพิมพ์แบบนี้ค่อนข้างหายากนะพี่ๆหนูว่า นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ รายการสมเด็จองค์นี้ค่ะพี่พี่จ๋านะคะ เป็นรายการที่สิบเอ่อเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะคะ สนใจรายการไหนอย่าลืมทักทายสอบถามได้นะคะ น้องยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขอในราคาหกร้อยบาท นะคะ ขอในราคาหกร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง สิบสอง ขออนุญาตเปิดเป็นพระยอดธงละกันพี่ๆเป็นรายการพระยอดธงองค์นี้จะเป็นท่านท่านจะเปียกทองนะพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อเปียกทองเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะเนี่ยจะมียอดธงแบบนี้พิมพ์ใบหน้าชัดสวยนะเจ้าของเขาน่าจะไปเลี่ยมเก่ามานะคะพระยอดธงองค์นี้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ นะเลี่ยมเก่าๆสวยๆแบบนี้ต้องขอในราคาเปิดสามร้อยบาทละกันนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสองค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆแล้วก็ต่อไป นะคะต่อไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องหาพระให้ก่อน นะคะรายการที่สิบสองต่อไปเอ๊ะเอาไว้ไหน สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามารับชมสอบถามกันได้ค่ะพี่ๆรายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบสามค่ะ นะคะสิบสามขออนุญาตเปิดเป็นพระขุนแผนหนูมองว่าเป็นขุนแผนบ้านกลางหรือเปล่าพี่ๆสารสาแหลกด้วยสารลวดถักแบบนี้นะคะโอ้โหพี่หนูบอกเลยว่าเนื้อดินองค์นี้พิมพ์ท่านชัดสวยมากๆพี่ๆจ๋า นะคะท่านไหนแบบเล่นสายพระเนื้อดินนะคะน้องมองว่าเป็นบ้านกลางนะคะพี่ๆดูเนื้อดินท่านแบบว่าพิมพ์ลึกสวยมากแต่ว่าองค์ใหญ่หน่อยหนูอาจจะแบบ ส่องไม่ค่อยเก่งก็ก็ต้องกราบขออภัยได้นะคะแต่ว่าเออด้วยนะคะพี่ๆสามารถทักทายนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่อยค่อยโทรโทรรับ <laughs> โทรบูชานะคะพี่ๆจ๋านะคะขุนแผนองค์นี้ค่ะพี่ๆสายพระเนื้อดินนะคะน้องแบ่งปันให้บูชานะคะในรายการที่สิบสามขอในราคา สามร้อยห้าสิบบาท นะคะขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะจัดหลวงพ่อเงินเก่าๆสวยๆให้สักหนึ่งรายการดีกว่า นะคะเป็นรายการที่ สิบสามไปแล้วเนาะพี่ๆสิบสี่ค่ะ โอ้โหองค์นี้พี่ดู ดูเส้นจีวรสามชาย พิมพ์สวยมากๆองค์นี้ค่ะพี่ๆบางคานนะคะเป็นสายจังหวัดพิจิตรค่ะพี่ๆจ๋า นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ โอ้โหสวยงดงามมากๆนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท นะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทสายบางคานเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่แล้วก็ นะคะ เอ่อสิบสี่รายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้าขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว นะคะเหรียญหล่อเจ้าสัวปู่บุญองค์นี้โอ้โหพี่ พิมพ์ชัดลึกสวยมากๆองค์นี้ นะคะหนูได้เปลือยติดมาองค์หนึ่งพี่ๆจ๋า นะคะเหมาชุดนี้มาสวยๆถูกใจหลังมีรอยจานด้วยค่ะพี่ๆนะคะหล่อเจ้าสัวพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา เอาแบ่งปันเลยพี่ๆขอในราคาสามร้อยบาทละกันองค์นี้นะคะหล่อเจ้าสัว ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะรายการที่สิบห้า นะคะรายการที่สิบห้าต่อไปค่ะพี่ๆจ๋า นะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบหก นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆท่านจะเป็นพระสมเด็จเก่าๆนะคะดูแบบมีคราบขาวๆคราบเก่าอยู่เลยเป็นพระสมเด็จปกโพค่ะพี่ๆนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อสีดำๆหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม น่าจะเป็นสายหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามค่ะพี่ๆจ๋าโอ้โหพี่เก่าสวยมาก นะคะหนูไม่แน่ใจเรียกเนื้อผงน้ำมันหรือเนื้ออะไรนะสมเด็จปกโพละกันพี่หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมท่านเป็นสายหลวงพ่อกวยนะคะน้องเปิดขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะน้องขอในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบหก ต่อไปนะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆจ๋าท่านจะเป็นพระพรหมนะคะท่านจะเป็นพระพรหมสวยๆแบบนี้นะคะนี่คือบริเวณด้านหน้า นะคะพระพรหมองค์นี้นะคะพี่ๆจ๋าท่านจะเป็นพระพรหมหลวงพ่อปูดูนะคะด้านหลังก็จะมี ปั๊มเขาเรียกปั๊มแบบพี่นะ ถ้าหนูเรียกพี่ต้องก็ต้องกราบขออภัยนะคะแนะนำความรู้แบ่งปันความรู้ให้น้องได้นะพี่ๆจ๋านะคะพระพรหมหลวงพ่อปูดูวัดสะแกค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะเมตตาน้องได้น้องขอในราคาสามร้อยบาทนะคะน้องขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดขออนุญาตเป็นเนื้อว่านสักองค์อีกสักองค์หนึ่งเนาะพอต้นคลิปก็ไปละองค์นี้จะเป็นเลี่ยมเก่าๆสามห่วงค่ะพี่จ๋าไขขาวๆนะคะเนื้อว่านหนูตีเข้าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพี่สองสี่เก้าเจ็ดนะคะท่านเป็นพระทางสายภาคใต้นะคะเนื้อว่านเลี่ยมสามห่วงสามห่วงสามห่วงไข่ขาวๆสวยๆองค์นี้นะคะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเปย์ให้เลยในราคาเอาสามร้อยบาทพอนะคะขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นรายการที่สิบแปดรายการต่อไปสิบเก้าจัดสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะองค์นี้ท่านจะเป็นพิมพ์วัดเกตลงหลักทองด้วยโอ้โหพี่ดูเนื้อหามวลสารท่านพิมพ์ลึกมากค่ะพี่ๆนะคะเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะคะนี่คือบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋านะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการที่สิบเก้า สิบเก้าขอในราคาสองร้อยบาทเปย์ให้เลยนะคะนะบางรายการ ราคาเย้ายวนใจมากพี่ๆนะคะราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆจ๋าสนใจอย่าลืมทักทายนะคะโทรเข้ามาสอบถามน้องได้เลยนะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆนะคะ เอ่อเท่าไหร่นะสิบเก้าไปแล้วต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆจ๋าท่านจะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินแต่ว่าองค์นี้ท่านจะเป็นพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆเป็นท่านจะเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่เนื้อพิมพ์เก่าๆสวยๆสายจังหวัดพิจิตรบางคลานนะคะพอเงินค่อนข้างเยอะนะพี่จ๋านะคะมาแบ่งปันบูชากันค่ะพี่ๆพระเครื่องในราคาแบ่งปันทุกรายการนะคะน้องขอในราคาค่ะพี่จ๋าเปย์ให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบในราคาสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ ยี่สิบไปแล้วนะคะพี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดละกันท่านจะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ท่านจะเป็นพิมพ์แหวกม่านโอ้โหพี่จ๋าดูเนื้อ ดูเนื้อดูมีคราบเก่าๆพิมพ์ชัดลึกสวยมากๆนะคะเลี่ยมสวยๆเลยพี่ๆด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะคะเป็นรูปหลวงพ่อกวย สวยมากพี่ขออนุญาตเรียกเป็นพระสมเด็จแหวกม่านละกันนะคะสมเด็จหลวงพ่อกวยองค์นี้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา สี่ร้อยบาทละกันนะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆต่อไปนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองขออนุญาตเปิดเป็นรายการไหนดีพี่ๆ <laughs> นะคะหรือตามหาหลวงพ่อท่านไหน request เข้ามาได้นะคะพี่ๆจ๋าเอ่อรายการที่ ยี่สิบสองเดี๋ยวนะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูหาพระให้บางทีบางองค์ก็เก็บไว้จนลืมจะมาแบ่งปันพี่ๆนะนะคะยี่สิบ ยี่สิบห้าไปแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่อือหือ หลวงพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เหรียญสวยสภาพเก่า เขาเรียกอะไรอะสภาพใช้งานเหรอพี่ๆองค์นี้ได้เหมาบ้านมานะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลัง นะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร นะคะเหรียญเก่าสวยมากค่ะพี่ นะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจดูตัวหนังสือค่ะพี่ๆจ๋า นะคะน้องแบ่งปันให้เลยนะคะพี่ๆขออนุญาตเปิดละกันราคานี้เจ็ดร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดเหรียญกรมหลวงชุมพรในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ยี่สิบแปด นะคะยี่สิบแปดขออนุญาตเป็นรายการไหนดี หลวงพ่อพระปิดตารักเก่ารักแห้งหลวงปู่แก้วละกัน รักเก่าๆแห้งๆพี่จ๋า สายวัดเครือวันมีไหมจ๊ะ รักเก่ารักแห้งสวยจริงๆพี่ๆหลังแบบด้วย นะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการนี้ปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะคะในรายการที่ยี่สิบแปดน้องขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาท นะคะขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆท่านจะเป็นพระกิ่งเก่าๆโอ้โหพี่แต่ใบหน้าหนูอยากจะบอกว่าพี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะแต่หนูบอกเลยว่าใบหน้าสวยหล่อกิ่งเก่าๆฐานก็สวยนะคะแต่หนูไม่รู้จักหลวงพ่อนะพี่ๆได้เหมามาแต่สวยงดงามมากๆพี่ๆจ๋า แล้วก็ใต้ฐาน พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะหล่อพระกิ่งองค์นี้นะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ นะคะรายการที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ไปรายการที่ยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเก้า สามสิบค่ะพี่ๆขออนุญาตเป็นมีดหมอมีดหมออ่าด้ามเป็นแกะหนุมานแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องส่องให้ชมมีดหมอขนาดพกพาได้ค่ะพี่ๆแกะเป็นหนุมานนะด้ามสวยมากๆค่ะพี่จ๋าขนาดห้านิ้วนะคะพี่ๆสามารถพกพาได้นะคะมีด้ามฝักมีรอยจานนะคะฝักมีรอยจานยันหลวงพ่อกวยค่ะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยท่านไหนนะคะสายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ๆนะคะน้องเปให้เลยในราคาห้าร้อยบาทนะคะน้องขอในราเปิดในราคาห้าร้อยบาทค่ะพี่แกะแบบนี้นะคะมีเป็นพันนะพี่จ๋าแบ่งปันให้ในราคาถูกๆราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ มีดเป็นรายการที่สามสิบเนาะโอเคสำหรับ อี พี นี้นะคะสักสามสิบรายการนะคะแม่ค้าฝากช่องนะคะเล็กๆนะคะช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะมีพระบ้านพระเหมาราคาถูกพระเครื่องราคาแบ่งปันมาบริการพี่ๆทุกๆวันนะคะผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับ อี พี นี้นะคะฝากเมตตาอุดหนุนกันด้วยสวัสดีค่ะ